ค่ะอีกหนึ่ง นะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะรู้จักไหมคะนี่ ใบสีเขียวๆออกสีม่วงๆนะคะนี่ก็เป็นของป้าเข็มป้าเข็มชอบอนุรักษ์ ของโบราณโบราณมีมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะคะคุณป้าเข็มไม่ได้อันเนี้ยไม่ได้ขุดทิ้งนะคะก็ปล่อยให้เขาขึ้นแล้วก็ เอาไว้เป็นพันธุ์ด้วยนะคะนี่คือสาคูแดงนะคะหรือภาษาลาวพื้นบ้านว่าสาคูใหญ่นะคะสาคูใหญ่มันจะมีสาคูไอ้ที่ขาวๆใช่ไหมคะนั่นแหละสาคูบ้านที่เราเนี่ยนี่นะคะนี่คือสาคูแดงค่ะตอนนี้คือหายากมาก นะคะพอดีมาเจอบ้านป้าเข็มค่ะก็เลยอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ นี่มาดูนี่ค่ะ
โอ้โฮ ต้นนี้ใหญ่มากเลย
นี่ค่ะนี่มาเนี่ย พุ่มเอาใหญ่มากกอใหญ่มากด้วยความอุดมสมบูรณ์ของดินค่ะสวยมากนะคะนี่สาคูแดงนะคะ หาทานยากแล้วเดี๋ยวนี้นะคะสมัยก่อนสมัยเด็กๆครูท่าจะ แม่จะชอบขุดแล้วไปต้มให้กินนะคะเขาจะหวานหัวเขาจะใหญ่นะคะถ้าเป็นสาคูอีกอันหนึ่งสีขาวๆหัวเขาจะเล็กเขาจะไม่ค่อยหวานแต่ พอกินเสร็จแล้วมันจะมีไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าใยของมันอะติดตามฟันตามอะไรต่างๆแต่ตัวนี้จะไม่ค่อยมีใยขนาดนั้นแล้วจะหวานอร่อยมากนะคะเดี๋ยวครูทัศน์จะพาไปขุดค่ะ เดี๋ยวจะมาขุดกันนะคะ ค่ะนี่ป้าเข็มอนุญาตให้ขุดแล้วนะคะแต่วันนี้จะขุดไปต้มกินนะคะเดี๋ยวจะชิมให้ดูต้มเสร็จแล้ว ระหว่างที่รอนี่ค่ะนี่โอ้ยสวยนะคะ
โอ้ย
จำปาลีลาวดีนะคะเดี๋ยวเรามาขุดกันว่าหัวจะใหญ่ไหม หัวมันจะเป็นแบบไหน
เป็นหัวแล้วยัง
เป็นหัวหรือยัง รู้สึกว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้เป็นหัวของเขานี่
อืม
นี่ได้เราไป ตบกินเอาไป ปลูกได้เลยนะคะนี่ ปลูกได้นะคะ นี่ค่ะ นี่รู้สึกว่าเขาจะเป็นหัว ใหม่นะคะ สงสัยจะไม่กินแล้วล่ะค่ะ เอาไปปลูกดีกว่า นี่ค่ะ นี่หัวของเขา นี่ค่ะ นี่กำลังออกหัวใหม่เลย นะคะ ถ้าหัวใหม่ จะไม่อร่อยนะคะ ต้องให้เขาเก่าแล้วก็แก่นะคะ เขาจะหวานนะคะ หวานมันอร่อย ตัวนี้แสดงว่าออกหัวใหม่นะ เราจะ เอาไปทำพันธุ์ดีกว่าค่ะ ว่าจะเอาไปทานคงไม่ได้ทานแล้วล่ะค่ะนี่ ช่วงที่เขาออกหัวใหม่ ค่ะ ว่าจะเอาไปต้ม ปรากฏว่าหัวของเขาเพิ่งออกใหม่ค่ะ ยังไม่หวานอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เอาไปปลูกไว้ดีกว่านะคะ เป็นพันธุ์ นะคะ เดี๋ยวค่อย ให้หัวใหม่เนี่ย หัวใหม่เขาออกนานๆเขาจะเก่านะคะ พอเก่าแล้วมันจะ มันหวานอร่อยค่ะ ตัวนี้ก็อาจจะ ไม่มันเท่าไหร่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาให้รู้จักสาคูแดงค่ะ พร้อมกับลีลาวดีสวยๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย